ดูความดื้อของปิงปิงครับ โอ้ ความดื้อของน้องแบ้ รถจอดอยู่ดีมันก็กระโดดขึ้น ดูดิโอ้มันจะขึ้นถึงเก๋งนู่น ขึ้นได้มันจะขึ้นไปข้างบน โอ้ลงละ ลงละ ความดื้อของ น้องแบ้ โอ้ตะกุยเถอะเนาะ เอากระโดดเอาเอาหมุนมดละรถเอาเอาไอ้นี่ก็จะขึ้นอีกวะเนี่ย โอ้ หมุนมดรถดูดูดู เอาเอาเอา โอ้มันจะเข้าไปข้างใน ดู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 มันทำ อึ๊บปาด <laughs> ก็โพดกระกายแบ้ <laughs> มันก็ปีนป่ายขึ้นไปได้หมด โอ้เอาเอาลงไปเอาเอาสบายใจไปเลย เออเอาเอา โอ้หมุนหมดแล้วเก่งพูนเอา เอาจะขึ้นหลังคาไหมโดดมา โอ้ย เอาหมุนหมดรถ เอาอีกรอบหนึ่งเอาขึ้นไปโดด <laughs> ความดื้อของแม่ อายุแค่หกเดือน ยังไม่ถึงปีครับเอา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  ตัวผู้นี่สีดำเนี่ยเพศผู้ แบ็ค อ๋อ อันนี้ก็จะเปิดประตูเข้าไปขับรถ เอาไป โดด โดด เอา โอ้ยดู ดูพี่น้องดู ไม่ได้กลัวเจ็บกลัวปวดเลย อ้าวเยี่ยวแตกแล้วทีนี้ <laughs> โดดไปโดนมาเยี่ยวแตก <laughs> นะครับ ประมาณสี่โมง ยิ้มแล้วยิ้ม พาน้องแบ้มากินหญ้าเล็มหญ้า ยิ้ม ดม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  ดมหาอะไรก็ไม่รู้ ไป ความสนุกสนาน ของแบ้ก็คือการได้กิน หญ้า ที่ชอบใจ ไร้ศัตรูหมูหมามากัดชอบ แต่ตัวนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยเนี่ย ไอ้ปัก <laughs> อยู่ด้วยกันมา หยอกกันเฉยไม่กัดกัน มีแต่แบ้รังแก <laughs> หมาในร้องกลัว แบ้พี่น้องแบ้มาเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นแบ้กินหญ้า กินได้หมดมื้อ กินแล้วก็ถ่ายออกขี้ออก นี่คือเม็ดกระต่ายนี่นะขี้มันคลอคลอแหลกัน นี่นี่นี่ ขี้เป็นคลอคลอแหลขี้กระเหมือนขี้กระต่ายเลยนะขี้แบ้ ขี้แพะ ชอบกินหญ้าไปเรื่อยๆกินอิ่มแล้วก็มานอนเคี้ยวเอื้องเหมือนวัว ตัวนี้ตัวนี้อายุประมาณห้าเดือนครับ ส่วนตัวดำประมาณแปดเดือน ตัวผู้ ตัวเมียมันห้าเดือนครับ ใกล้จะถึงฤดูผสมพันธุ์แล้ว หกเจ็ดเดือน แปดเดือนก็ผสมพันธุ์แล้ว ดูกินหญ้า เป็นแต่แสบเป็นตะนัว